วันนี้จะขอมา roleplay ดราก้อนบอลกันซะหน่อยฮะ เอาเป็นว่าถ้าผมได้เข้าไปฝึกในสำนักเต่าเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งวันนี้ครับจะมาเจาะลึกข้อมูลต่างๆนะฮะตารางการฝึกฝนรวมถึงข้อมูลประวัติของสำนักนี้ว่ามีความเป็นมาเป็นไปก่อตั้งกันตั้งแต่ยุคไหน ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลย สำนักเต่าของแท้ดั้งเดิมครับเริ่มต้นโดยท่านผู้เฒ่าเต่ามูเทนโรชินะครับตามชื่อสำนักเลยโดยลูกศิษย์เนี่ยจะมีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นที่เป็นตัวคันจิเขียนว่าเต่าหรือคาเมะครับประดับอยู่บนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายซึ่งถ้าเท้าความกันไปนะฮะผู้เฒ่าเต่ามูเทนโรชิเนี่ยก็ร่ำเรียนวิชามาจากอาจารย์ชื่อว่ามูไทโตะแล้วก็มีศิษย์ร่วมสำนักชื่อว่าท่านเซียนกระเรียนแต่ทั้งสองคนนี้ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ครับก็เลยไปเปิดสำนักแยกกันเป็นสำนักเต่ากับสำนักกระเรียนลูกศิษย์เด่นๆในยุคเก่านะฮะก็จะมีคุณปู่ซนโกฮังและราชาปีศาจวัวยุคถัดมาครับก็จะเป็นโกคูกับคูริลินแล้วก็จะพ่วงมาด้วยหยำฉาพวกนี้ถือว่าเป็นลูกศิษย์โดยตรงของท่านผู้เฒ่าเต่ามูเทนโรชินะครับส่วนคนอื่นๆอย่างเทนชินฮังหรือโกฮังโกเทนอะไรพวกนี้นี่เป็นทางอ้อมและไม่ได้ฝึกกันตรงๆส่วนในตัวสำนักเนี่ยมันไม่เหมือนสำนักสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสภาพเนี่ยมันคือบ้านที่อยู่บนเกาะเล็กๆอันห่างไกลท่ามกลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปครับก็จะเห็นบ้านหลังสีชมพูหลังคาสีแดงเขียนว่าคาเมะเฮาส์หรือบ้านเต่าในยุคเก่านี่มีผู้อาศัยอยู่คนเดียวเท่านั้นก็คือท่านเซียนเต่ามูเทนโรชิอีกหนึ่งตัวคือเจ้าเต่าครับส่วนพวกของวิเศษต่างๆเช่นเมฆสีทองหรือเจ้าลูกเต่านี่ก็จะแวะเวียนกันมานานๆทีแต่หลังจากที่ได้รู้จักกับพวกโกคูนะก็จะมีคนแวะเวียนมามากมายแล้วก็มีคนประจำอยู่ที่บ้านหลังนี้เพิ่มขึ้นจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นสำนักหรอกครับเพราะว่าฝึกฝนหลักๆเนี่ยถ้าเป็นยุคแรกๆนะครับจะไปฝึกฝนกันบนเกาะอื่นเพราะว่าที่นั่นมันมีกระจิ๋วเดียวเองจะไปฝึกกันยังไงแต่ถ้าเป็นพวกวิชาหลักๆหรือวิชาเบื้องต้นก็สามารถทำได้ที่บ้านเต่าเลยความลับอีกอย่างหนึ่งของบ้านเต่าครับจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันเป็นแคปซูลนะฮะสามารถย่อส่วนได้ตามเทคโนโลยีของแคปซูลคอร์ปอเรชั่นเพราะฉะนั้นก็สามารถย้ายไปในสถานที่ต่างๆได้ตามต้องการไม่ใช่จะอยู่กันแค่บนเกาะเล็กๆเท่านั้นส่วนอาจารย์ของเราครับวันดีคืนดีก็จะเห็นนั่งดูวิดีโอสาวๆออกกำลังกายเป็นงานอดิเรกนะฮะ มาถึงเนี่ยต้องแนะนำตัวกันก่อนและท่านผู้เฒ่าเต่าก็จะถามว่ามีประสบการณ์มานานเท่าไหร่แล้วในสายการต่อสู้ซึ่งอย่างโกคูเนี่ยฝึกฝนกับคุณปู่ซนโกฮังเรียกว่าเป็นเด็กเส้นครับส่วนคุยลินได้ฝึกฝนที่วัดโอชินมาประมาณ8ปีแล้วท่านผู้เฒ่าเต่าก็เลยรับทั้งคู่ไว้แต่ก็มีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนนิดหน่อยโดยต้องไปพาสาวสวยมาซะก่อนนอกจากนี้ครับท่านเซียนยังอยากรู้ถึงความใฝ่ฝันของนักเรียนด้วยนะฮะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรไม่ใช่สิเห็นว่าแรงบันดาลใจในการฝึกฝนหรือเป้าหมายต่อไปในชีวิตที่ร่ำเรียนการต่อสู้เนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรซึ่งก่อนอื่นครับอยู่ในแบบทดสอบเราจะต้องมาวิ่งแข่งเพื่อทดสอบศักยภาพเบื้องต้นนะถึงความรวดเร็วคล่องตัวคุริลินเนี่ยได้วิ่งก่อนและทำเวลาได้ประมาณ 10.4 วินาทีส่วนโกคูครับทำได้ 11 วินาทีเนื่องจากรองเท้ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนรองเท้าแล้วครับเหลือแค่ 8 วินาทีเท่านั้นส่วนตัวท่านเซียนเต่าถามว่าเขาวิ่งได้เร็วแค่ไหนเห็นแก่ๆแบบนี้นะฮะ 5.6 วินาทีไม่ธรรมดาเลยมีแบบทดสอบที่ยากขึ้นไปอีกโดยการเขียนชื่อของเขาลงบนหินก้อนเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือและหลังจากนั้นท่านผู้เฒ่าเต่าก็โยนหินลงไป ในป่าลึกเฮ้ยหินก้อนเล็กนิดเดียวนะจะหายังไงแล้วป่านี่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วหินแต่ละก้อนมันก็หน้าตาเหมือนกันด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ประสาทดมกลิ่นตามหาไปจนทั่วแล้วถ้าเกิดหาไม่เจอเนี่ยห้ามกินข้าวเย็นด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอเท่านั้นให้เวลาได้เต็มที่30นาทีถ้ายังหาไม่เจอก็ต้องอดข้าวกันไปทั้งหมดแค่แบบทดสอบชิวๆนี่ก็ทำเอาลำบากแล้วการฝึกจะเป็นยังไงมาดูกันต่อเลย การฝึกต่อมาตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันยังไม่ทันเสร็จเลยถูกเรียกมาฝึกซะแล้วโถ่เอ้ยท่านเซียนได้ทำอะไรเนี่ยวันนี้มันเช้ามากเลยนะเช้าแบบที่คนเขายังไม่ตื่นไปทำงานกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าภารกิจนี้ครับท่านเซียนเต่าของเราจะให้ไปส่งนมก็มีคนส่งนมทำหน้าที่กันอยู่จะไปแย่งงานเขาทำไมกันไม่ได้ครับท่านเซียนเขาไปดีลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะให้ไปรับนมมาเป็นลังๆเลยแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านก่อนที่จะถึงเวลาอาหารเช้าเพราะฉะนั้นจะมาชิลๆเดินช้าๆไม่ได้ต้องเร่งรีบซะหน่อยแล้วบ้านแต่ละหลังแต่ละที่เนี่ยมันอยู่ห่างกันซะด้วยนะฮะบางคนนี่ขึ้นมาอยู่บนภูเขาเลยฮะมีวัดมีบ้านทั่วไปเต็มไปหมดขนาดที่ต้องขึ้นบันไดเป็นร้อยเป็นพันขั้นนี่ก็ต้องทำช้าก็ไม่ได้เดี๋ยวนมบูดหมดส่งไปส่งมาต้องวิ่งหนีสัตว์ประหลาดอีกต่างหากยังไม่พอแค่นั้นครับลุยน้ำลงทะเลส่งนมแบบ adventure กันสุดๆและจะบอกให้ว่านี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะเพราะว่าวันทั้งวันยังมีการฝึกรออยู่อีกเพียบเลยการส่งนมเนี่ยเป็นบทเริ่มต้นในตอนเช้าถือว่าเป็นเหมือนการออกกำลังกาย warm up เฉยๆโอ้โหท่านเซียน ยังมีการฝึกภาคเช้าต่อไปอีกครับได้รับมอบหมายให้ช่วยชาวนาทำไร่ไถนาโดยทั่วไปแต่ความแตกต่างคือจะไม่ใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะต้องไถนาทั้งแปลงด้วยมือเปล่าแล้วก็ปรับสภาพดินส่วนนี้คือการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับมือครับเวลาต่อยตีจะได้มีพลังและแน่นอนครับก็ต้องใช้มือเนี่ยฟันลงไปในดินเรื่อยๆนะฮะทั้งแปลงเลยชาวนาก็บอกโอ้โหสบายเลยนั่งดูยิ้มมีความสุข ซึ่งนี่เป็นการฝึกช่วงเช้านะหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวเช้ากันและต่อมาครับก่อนจะจบการฝึกช่วงเช้าอย่างแท้จริงคือเรียนหนังสือการเรียนนี่ก็คือวิชาการทั่วไปครับเพราะว่าท่านเซียนเต่าเนี่ยเล็งเห็นว่าต่อให้จะแข็งแรงต่อสู้เก่งกาจมีความสามารถแค่ไหนสมองก็ต้องดีด้วยเรียกว่ามีไหวพริบความรู้เบื้องต้นเนี่ยตัดไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นสอนบวกเลขลบเลขคณิตศาสตร์ต้องมาครับอยู่ในหลักสูตรของท่านเซียนเต่าด้วยตรงนี้แหละทำให้โกคูรู้อายุที่แท้จริงของตัวเองสักทีหนึ่งและเมื่อจบภาควิชาการครับก็ถึงเวลาอาหารกลางวันในช่วงบ่ายครับมาต่อกันที่งานก่อสร้างนะฮะเหมือนเดิมครับไปช่วยชาวบ้านเขาอีกแล้วใจดีงามจริงๆเลยนะท่านเซียนเต่าเนี่ยโดยที่คราวนี้นักเรียนอย่างพวกเราสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆช่วยได้แต่ไม่ 100% นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับการขุดหินและดินขนส่งแล้วก็เก็บเศษวัสดุวัตถุประสงค์ในการฝึกนี้ก็คือให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ฝึกกันฟรีๆนะครับเพราะว่ามีรายได้ให้หลังจากช่วยเหลือชาวบ้านเสร็จแล้วด้วยต่อจากนั้นครับเป็นการฝึกว่ายน้ำ10รอบก็เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นด้วยการฝึกเหมือนจะเป็นอะไรง่ายๆครับก็แค่ว่ายน้ำธรรมดาเหนื่อยก็พักแต่ที่ไหนได้ล่ะในน้ำหันมองซ้ายมองขวาเต็มเลยนะไอ้หลามมันจ้องจะกินนะเพราะฉะนั้นว่ายนี่ไม่ใช่ว่ายธรรมดาต้องว่ายหนีฉลามด้วยนะแล้วพอขึ้นมาที่ฝั่งก็จะมีไดโนเสาร์รออยู่อีกโอ้โฮ ทำแบบนี้แย่จริงๆหยุดพักไม่ได้พอถึง10รอบก็ค่อยแยกย้ายถือว่าจบบทฝึกฝนไปต่อกันที่การฝึกภาคค่ำแล้วการฝึกภาคค่ำคืออะไรล่ะท่านเซียนว่ามาเลยละกันอ้าวงั้นก็เดี๋ยวผูกเชือกแล้วก็รออยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะอย่าไปไหนก็ไม่เห็นจะมีอะไรก็แค่เอาตัวผูกไว้กับต้นไม้ไม่ใช่แค่นั้นนะสิเพราะว่าท่านเซียนเต่าเนี่ยไปกวนให้ผึ้งออกมาครับไม่รู้ผึ้งหรือต่อหรือแตนนะแต่ว่าอันตรายเหลือเกินนะแล้วออกมาอย่างเดือดเลยมาทั้งรังอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นนั่นแหละพวกมันก็เข้าโจมตีฮะทำให้นักเรียนเนี่ยต้องหลบหลีกกันเอาเองมีทั้งการฝึกความแข็งแกร่งอดทน skill พลังป้องกันนะฮะเวลาโดนโจมตีหนักๆหรือการหลบหลีกก่อนที่จะหัวปูดตาปูดกันไปและพักผ่อนเพื่อรอเริ่มต้นวันใหม่แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจนแข็งแกร่งขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อนักเรียนฝึกฝนจนได้ที่ครับท่านอาจารย์อย่างเซียนเต่าก็จะเล็งเห็นความสามารถของเด็กๆและส่งพวกเขาเข้าร่วมศึกประลองเจ้ายุทธภพซึ่งถือว่าเป็นแบบฝึกหัดบททดสอบครั้งใหญ่ในการต่อสู้สนามจริงนะฮะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับถ้าลูกศิษย์มันเก่งเกินไปเดี๋ยวจะเหลิงนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์อย่างเซียนเต่าก็จะปลอมตัวเป็นแจ็คกี้ชุนไปร่วมการแข่งขันด้วยแล้วก็คอยปราบลูกศิษย์เพื่อแสดงให้เห็นว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่นะเจ้าหนูเพิ่งเหิมเกริมไปซะละ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับท่านผู้เฒ่าเต่าก็ได้บอกถึงแก่นแท้หรือวิถีของการฝึกที่แท้จริงนะฮะเป็นหลักสำคัญเลยถึงเวลาเรียนก็เรียนให้จริงจังเวลาเล่นก็เล่นให้สนุกแล้วก็พักผ่อนกินอิ่มนอนหลับให้เต็มที่นี่คือวิถีแห่งการเป็นเซียนของสำนักเต่า และอีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับในการฝึกฝนกับท่านผู้เฒ่าเต่าต้องอย่าลืมกระดองเต่า signature ครับของสำนักนี้นะฮะไม่งั้นจะเรียกเซียนเต่าได้ยังไงล่ะก็ต้องมีกระดองติดหลังเอาไว้ตลอดเวลาซึ่งมันไม่ใช่ของธรรมดานะฮะแต่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนด้วยเพราะว่ากระดองนี้เนี่ยมีน้ำหนักถึง100ปอนด์เทียบประมาณ45กิโลกรัมนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการฝึกฝนของเด็กๆเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นกระดองขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเพียงแค่50ปอนด์เท่านั้นหรือ22กิโลกรัมก็ถือว่าหนักอยู่ดีนะฮะและต้องสวมใส่ไว้ตลอดเวลาเพื่อควบคุมน้ำหนักของตัวเองครับเวลาถอดออกแล้วตัวจะได้เบาสบายและคล่องแคล่วว่องไวการฝึกนี้เป็นพื้นฐานนะฮะและหลังจากนั้นโกคูหรือแม้แต่พิกโกโลใครหลายๆคนก็จะใส่ชุดถ่วงน้ำหนักเอาไว้ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นรากฐานหนึ่งที่ปรากฏมาในเรื่องดราก้อนบอลตั้งแต่การฝึกกับท่านผู้เฒ่าเต่าเลย ฝึกแล้วได้อะไรแน่นอนครับร่างกายแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะอีกสิ่งหนึ่งครับเมื่อมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วการควบคุมจิตใจก็ส่งผลให้สามารถควบคุมพลังคิได้และสามารถปล่อยพลังคลื่นเต่าซึ่งก็เป็น signature ของสำนักเต่าเลยนะคาเมฮาเมฮาที่ท่านผู้เฒ่าเต่าคิดค้นขึ้นมาซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าพลังคลื่นเต่าเป็นของท่านมูไทโตะแต่จริงๆแล้วตามข้อมูลบอกว่าท่านมูไทโตะเนี่ยเป็นคนสอนศิลปะป้องกันตัวและการควบคุมพลังนะฮะแต่ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงเป็นพลังคลื่นเต่าเพราะต่างคนก็ต่างมาคิดแยกอย่างเช่นท่านผู้เฒ่าเต่าก็มาคิดค้นพลังคลื่นเต่าเป็นของตัวเอง original ส่วนฝั่งเซียนกระเรียนก็มีพลังดัชนีของพวกเขา ซึ่งถ้าลองมองว่าอย่างเราๆท่านๆเนี่ยจะไปฝึกกันที่สำนักเต่าไหวหรือเปล่าจะมี session ไหนที่เราพอจะทำได้หรืออันไหนมันเวอร์เกินไปมันเป็นการ์ตูนแล้วอย่างเช่นการใส่กระดองเต่าอันนี้ยังพอเป็นไปได้ครับแต่น้ำหนักเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่คนว่าจะแบกรับได้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนว่ายน้ำทำได้ส่งนมวิ่งขึ้นเขาพวกนี้ยังอยู่ในศักยภาพมนุษย์แต่ขออย่ามีสัตว์ประหลาดตามแล้วกันให้ผึ้งต่อยโอ้โหอันนี้นี่เสี่ยงไปหน่อยนะเพราะว่าถ้าคนแพ้นี่ถึงตายได้เลยส่วนการทำไร่ไถนาช่วยชาวบ้านอันนี้มันก็ไม่ได้เวอร์เกินไปแต่คือพอใช้มือแล้วเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีมือแข็งแรงมากๆถ้าจะทำได้จริงๆก็คงจะไม่ใช่คนทั่วไปธรรมดาจะต้องฝึกฝนกันแบบพวกเส้าหลินหรือฝึกคาราเต้ที่ใช้มือฟันอิฐแตกอะไรแบบนั้นส่วนภาพรวมของการฝึกสำนักเต่าเนื่องจาก Dragon Ball ในยุคแรกๆยังเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับการต่อสู้วิทยายุทธกำลังภายในมันยังพอเห็นความเป็นไปได้นะฮะใครอยากลองไปฝึกตามก็ลองดูครับเผื่อจะแข็งแรงแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าได้แต่เดี๋ยวก่อนนะอย่าดีกว่าอย่างอื่นโอเคแต่ผึ้งต่อยไม่โอเค จบไปประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสำนักเต่าและการฝึกฝนของพวกเขาซึ่งบอกเลยว่าถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในเรื่อง Dragon Ball ครับและเป็นการฝึกจริงๆจังๆที่เป็นเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยหลังจากนั้นโกคูก็ได้ไปฝึกฝนอีกมากมายนะครับผ่านอาจารย์มาอีกมากหน้าหลายตาแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันครับก็รอติดตามกันต่อได้ครับกับคอนเทนต์ Dragon Ball ที่ช่อง Watchemall ของพวกเรานะหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานกันได้และอย่าลืมกดติดตามครับรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ